บอระเพ็ดครับบอระเพ็ด โคตรขมครับโคตรขมเลย กากน้ำตาลครับกากน้ำตาล กากน้ำตาล ยังปรุงบ่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงเสร็จก่อน ปรุงเสร็จก่อน เกลือเกลือ เกลือนะครับเกลือ ส่วนผสม ลำแก่ๆครับมีลำแก่ก็ให้ลำแก่นี่แหละครับ ผสม คลุกเคล้า น้ำ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ให้วัวได้เลย ตักให้วัวเลยครับ อืม อืม กินดีมากครับนี่ครับหญ้าก็ธรรมหญ้าธรรมจากธรรมชาตินะครับนี่ หลบก่อนหลบก่อน อืม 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 ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกตัวมานี่มานี่ เจ๊แคะ อ๋อ ลบลบ อืม อืม ไทยไทยไทย ไทยไหมพี่ ไม่ไหม ไทย ไทย อืมอืม อืมครับชอบมากครับวัวที่นี่ชอบมาก ขมขมหวานหวานเค็มเค็ม อืม อืม ชอบทุกตัวครับชอบทุกตัว เป็นทั้งยาถ่ายพยาธิเป็นทั้งยาบำรุง ในยุค lumpy skin ครับ